สำหรับตอนนี้ ก็จะขอเล่าความเป็นมาของผมต่อ แต่ก่อนแต่ต่อ กันหน้าเทปเสีย อาจจะขาดตกบกพร่องไปนิดหน่อยก็ขอย้อนหลังอีกนิดหนึ่ง ว่าขณะที่ป่วยหนักเมื่อท่านลงมาแล้ว แล้วก็แม่ท่านแม่ภาพพระมาให้ดู จิตใจจับภาพพระรู้สึกรักในพระพุทธรูปมาก เพราะว่าท่านสวย ความสวยของท่าน อันนี้รู้สึกว่าสวยดีก็สมัยที่มีชีวิตอยู่ไม่ขอโทษยังไม่ตายยังไม่ยามปกติ สำหรับระเบียบปฏิบัติเมื่อตอนเด็กๆในวันวานนี้เล่าขาดไปนิดหนึ่ง คือว่าเวลาก่อนที่จะไปโรงเรียน ท่านแม่ต้องให้ไปกราบพระก่อน แล้วออกมาไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พี่ไหว้ญาติเท่าที่อยู่บนบ้านซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่กว่า เวลากลับมาจากโรงเรียนต้องเข้าห้องพระก่อนจะไหว้พ่อไหว้แม่ก่อนไม่ได้ ไปกราบพระก่อนแล้วเอามาไหว้พ่อไหว้แม่ ระเบียบนี้ท่านถือเคร่งครัดมากท่านถือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีความสำคัญยิ่งกว่าท่าน ท่านสอนให้มีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาตั้งแต่เด็ก รู้จักรักศีลห้ามาตั้งแต่เด็ก ฉะนั้นเรื่องการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตของผมจึงเกือบจะไม่มีในชีวิต สำหรับสัตว์เดรัจฉานมีเหมือนกัน ผมได้บอกแล้วนี่ว่าตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งวันนี้ การฆ่าสัตว์ เท่าที่จำได้ว่าโดยเจตนา เรื่องไม่ตั้งใจไม่รู้ เกือบจะไม่ถึง10 ตัว เป็นว่าสัตว์10 ตัวนี้รู้สึกว่าเป็นของมากสำหรับผมแล้ว และเรื่องการทรงศีลดีบ้างไม่ดีบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของเด็ก ในการเล่นกันโกหกกันระหว่างเล่นพระพุทธเจ้าไม่ทรงถือว่าเป็นมุสาวาท เป็นการสนุกสนานก็เลยหมดเรื่องไปเรื่องสำคัญก็มีเท่านี้การลักการขโมยไม่มีในชีวิต การดื่มสุราเมรัยในการตั้งใจจริงไม่มีในชีวิต เป็นอนุว่าเรื่องสำคัญผ่านไป ตอนนี้เมื่อเพ่งพระ ดูพระนานหนักเข้าหนักเข้าหลับตาเห็นบ้างลืมตาเห็นบ้างในที่สุด ไอ้ร่างกายที่มันเต็มไปด้วยความเจ็บความปวดความเสียด ขณะที่ภาวนาคำว่าพุทโธและเห็นภาพพระความปวดมันคลายไปทีละน้อยละน้อยละน้อย พอพระเริ่มมีสภาพแจ่มใสเห็นพระพุทธรูปโตขึ้น ความเจ็บความปวดก็หายไปทันที เหมือนกับไม่มีอะไรเพราะว่าใจไปยุ่งกับพระ สนใจว่าพระท่านองค์เล็กทำไมทั้งที่องค์ใหญ่ เคยสวยไม่สวยไม่ถึงขนาดนี้เวลานี้ทำไมสวยมาก ต่อไปไม่ช้าก็ปรากฏว่าภาพพระพุทธรูปกลายเป็นภาพพระสงฆ์ มีร่างกายสวยสวดทรงดีสวยเป็นกรณีพิเศษผมยังไม่เคยเห็นใครสวยเหมือนภาพพระองค์นั้น ลักษณะลีลาสวยจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างสวยสมหมด ริมฝีปากแดงเรื่อๆผมดำสนิท ร่างกายกลมทุกส่วนไม่มีเหลี่ยม มือไม่มีริ้วไม่มีรอยหนังไม่มีรอยย่นสวยสดงดงามจริงๆ ผิวกายของท่านเป็นสีเหลืองอ่อนกว่าผ้าเหลืองนิดหน่อย มีรัศมีพวยพุ่งออกจากกายเป็นหกสีเหมือนพระอาทิตย์ทรงกรด แต่ว่าสวยงามกว่าพระอาทิตย์ทรงกรดนับเป็นแสนเท่า ท่านยิ้มเวลายิ้มก็ชื่นใจริมฝีปากแดงเรื่อยๆกำลังสวย ใจก็เลยไปจับอยู่ที่พระมีความแปลกใจว่าเดิมทีเราดูพระพุทธรูป แต่ว่าพระพุทธรูปองค์นั้นค่อยๆกลายเป็นพระสงฆ์ไปทีละน้อยละน้อยจนทั้งหมดองค์ท่าน ตอนนี้จิตใจก็จับอยู่ตรงนั้น ทุกขเวทนาที่ปรากฏกับร่างกายไม่มีความรู้สึกเลย เวลานั้นจิตใจเต็มไปด้วยความสุขสดชื่น ความยิ้มของท่านยิ้มชื่นใจอยู่ตลอดเวลา เลยให้สมญาว่าหลวงพ่อยิ้ม พอเพลินกับหลวงพ่อยิ้มประเดี๋ยวเดียวก็ปรากฏว่าร่างอีกร่างหนึ่งมันมีขึ้น มีความรู้สึกว่าตัวผมเองนี่แหละ เป็นร่างอีกร่างหนึ่งในร่างนั้น ออกมาข้างนอกมันออกมาเมื่อไรก็ไม่รู้ มองดูเจ้าร่างนั้นมันสิ้นลมปราณไปแล้ว มันเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความโสโครกไม่มีอะไรน่ารัก แล้วเมื่อทรงอยู่มันเต็มไปด้วยทุกขเวทนาธรรมดาท่านนั้นหลายฟังแล้วจงนึกถึงอริยสัจ ว่ามันทุกข์เจ็บปวดจริงๆมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ เที่ยงยังไงมันตายแล้วนี่ แล้วก็เป็นทุกข์ขังเวลาอยู่ก็เป็นทุกข์จากการกินการบริหารการถูกบังคับบัญชาการเรียนหนังสือ แล้วก็ ในเวลาป่วยไข้ไม่สบายทุกขเวทนาก็สาหัสอนัตตาเวลานี้มันตายไปแล้ว ผมก็ยืนปลงเจ้าร่างนั้นโดยไม่มีความสนใจอะไร คิดรังเกียจ ตัวมันเบามองดูกายใสเหมือนแก้ว เครื่องประดับแพรวพราวไปด้วยเพชรนิลจินดามีทองเป็นพื้น สีทองกระจายสะแผ่ซ่านไปมองเห็นทั่วทั้งกายมองดูกายเป็นทองไปหมด มีชฎาเข้าไปสวมเครื่องทรงมี นี่ความจริงเมื่อพิจารณากันแล้วพอตายแล้วอะไรสักนิดหนึ่งก็เอาไปไม่ได้ ร่างกายเป็นที่รักก็นำไปไม่ได้ ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดที่ถือว่าเป็นเราเป็นของเราก็นำไปไม่ได้ สร้อยคอที่สวมอยู่ แหวนที่นิ้วนางก็สวมอยู่ นาฬิกาเรือนทองแล้วก็มีสายทอง สายนาฬิกาเป็นทองก็คาดอยู่ แต่ได้ว่าเวลาตายนำไปไม่ได้เลยแต่ว่าเครื่องประดับที่นำได้ใหม่เนี่ยมันสวยกว่าเก่าจนกระทั่งไม่มีความอะไรใจอยากในชาติทรัพย์สมบัติเก่า ร่างกายก็ดีกว่ามันมีการคล่องตัวกว่า ขยับท่าขยับทางมันก็รู้สึกว่า มีความเบากว่าเห็นพระท่านยิ้ม ในหนังสือไม่ได้เขียนไว้ เวลานั้นกำลังป่วยมาก ก็เข้าไปหาพระกราบท่านลงไปที่เท้า ท่านอยู่ในลักษณะนั่งห้อยเท้า ท่านยิ้มแล้วก็มือลูบหัวถึงหลัง สร้างความชื่นใจให้ปรากฏ แล้วก็ปรากฏเป็นพระพุทธพจน์ว่าสัมภเกสีลูกรัก ภัยอันตรายใดๆย่อมไม่มีกับท่านกับเธอ ความสุขเข้ามาถึงเธอแล้วต่อไปจะพบความสุขในที่สุดของความสุข คือจะสุขจบกิจ ที่เรียกว่าจบกิจหมายความว่าสุขใดๆที่จะสุขยิ่งกว่านั้นไม่มีในวันหน้า แล้วก็ท่านก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ หายไป ตอนนี้ชักเสียดายพระองค์นั้นเหลือแต่พระพุทธรูป ตอนนี้เองก็อยากจะมาลาท่านแม่ อยากจะลงไปข้างล่างเพราะตามระเบียบจะไปทางไหนก็ตามถ้าอยู่ข้างบนจะลงข้างล่างต้องขออนุญาตก่อน อยู่ข้างล่างจะขึ้นมาข้างบนก็ต้องแจ้งให้ท่านทราบก่อนไปหาท่านแม่ท่านลุงพูดกับใครก็ใครก็ไม่สนใจ จับตัวเขย่าเขาก็ไม่รู้เป็นอันว่า ในเมื่อไม่มีใครรับทราบก็เลยถือโอกาสเดินลงจากเรือน ไปยืนอยู่ที่ทางหลังบ้าน เวลานั้นได้บอกกับท่านแล้ว ว่าเป็นเวลาของไอวาอัตกโรคระบาดหนัก บรรดาสัตว์และคนตายกันเกลื่อนตายกันทุกวัน เสียงสุนัขเห่าหอนเยือกเย็นทุกคืน เป็นอันว่าคนตามหมู่บ้านต่างๆต้องรวมตัวกัน บางบ้านมีคนน้อยอาศัยความหวาดเสียวก็ต้องมาอยู่รวมกับคนที่มีบ้านที่มีคนมาก ปล่อยบ้านทิ้งไว้ทุกคนหวาดกลัวแต่สิ่งที่ไม่กลัวผีก็เห็นจะมีอยู่พวกเดียวคือพวกขโมย ฉวยโอกาสในการขโมยต่อไปมันในเมื่อเจ้าของบ้านเผลอ เมื่อเดินออกไปทางหลังบ้านก็เห็นคนประมาณ200คนเศษโดยประมาณ เดินมาในทางสายนั้น มาจากทางทิศใต้ พอเขาเข้ามาถึงก็ปรากฏว่ามีคนร่างใหญ่สูงใหญ่มาก เดินนำหน้ามาหนึ่ง ขนาบข้างสอง คุมด้านหลังหนึ่งเป็นสี่ ทุกคนมีบัญชีอยู่ในมือ พอคนใหญ่มาถึงตอนผมยืนอยู่ ผมเข้าไปยกมือไหว้ตามจริยาเดิมท่านก็มอง ท่านผู้นั้นมองผมอย่างสงสัยที่สุด มองตั้งแต่เท้าจะตลอดศีรษะมองตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้า แล้วผมก็แปลกใจว่าเวลานั้นผมแต่งตัวนะมันมีชฎาสวมอยู่ด้วยมันมาจากไหนผมก็ไม่ทราบแต่พวกนั้นเขาไม่มีชฎา แล้วจึงได้ถามท่านว่าท่านลุงว่าคุณลุงครับ คุณลุงจะไปไหนกัน ไปกันมากแกก็เปิดหนังสือออกมาตรวจ แกบอกว่าหนูไม่มีชื่อในบัญชีนี้ไปด้วยกันไม่ได้ ถามว่าคุณลุงจะไปไหนแล้วครับผมต้องการรู้ท่านบอกเรื่องการรู้ไม่มีสำหรับหนู หนูเข้าบ้านประเดี๋ยวคุณแม่จะคอย แกก็จูงมือมาที่บันได แกปล่อยไว้แกก็เดินนำขบวนต่อไป ผมก็กลับออกไปอีกถึงคนคุมกลางและคนหลังก็ทำแบบนั้นเขาทำอย่างเดียวกัน เราเดินเลยไปประมาณสัก1 กิโลโดยประมาณไม่แน่นอนนัก ผมก็แปลกใจว่าอีตาพวกนี้นี่มันไปทางไหนกัน ทำไมจะบอกเราสักนิดหนึ่งไม่มีไม่ได้หรือ นิสัยของผมเป็นคนชอบคิด และก็เป็นคนชอบพิสูจน์ อะไรก็ตามที่เขาบอกว่าดีเนี่ยผมจะต้องทำอย่างนั้นให้มันเกิดผลดีให้ได้ และสิ่งใดก็ตามถ้าเขาบอกว่าเป็นของลี้ลับผมจะพยายามค้นคว้าให้พบให้ได้นิสัยนี่มาตั้งแต่เด็ก สิ่งใดถ้าก็ปกปิดอยู่ในหีบในห่อจะต้องพยายามรื้อมาดูให้ได้ตอนหน้าคนดูไม่ได้แล้วก็ต้องรื้อตอนด้านหลังเวลาเขาลับหลัง หรือเวลาที่เขาไม่เขาเผลอกันเป็นอันว่าเป็นคนนิสัยมีนิสัยชอบพิสูจน์ ฉะนั้นเมื่อตาลุงสี่คนแกนำขบวนคน200คนเศษ และในจำนวนคนทั้งหลายเหล่านั้นที่ผมเคยรู้จักมามีหลายคน แต่ถ้าว่าได้ยินข่าวว่าตายไปแล้ว 2-3 วัน มาในขบวนนั้นด้วยก็สร้างความสงสัยมาก จึงได้พยายามติดตามไปห่างๆเดินไปในทุ่งกว้างไม่นานนัก ก็เข้าป่าละเมาะเล็กๆเป็นป่าไผ่เดินทางคดลดเลี้ยวไปตามปกติ ไม่ช้าก็เข้าป่าใหญ่มีภูเขาเล็กๆขึ้นเขาลูกนี้ลงจากเขาด้านโน้นขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาอยู่หลายลูก จนกระทั่งไอ้เขานั้นมันสูงก็เป็นระยะระยะ ในที่สุดก็ไปเจอเขาลูกหนึ่งมันยาวที่สุดสูงที่สุด เรียกว่าเกือบจะสูงเทียมเมฆ แล้วเลยเมฆก็ไม่ทราบเวลานั้นมันไม่มีเมฆ ที่ตาลุงคนหัวหน้าแกก็ขึ้นไปกลางบัญชี กลางบัญชีคนทั้งหมดเขาก็เดินผ่านไป เมื่อหมดทุกคนแกก็บอกว่าครบตามบัญชี พอดีผมก็โผล่ขึ้นไปพอดี เมื่อผมขึ้นไปรู้สึกว่าตาลุงคนใหญ่และสี่ลุงนี่แหละต่างคนต่างตกใจกันหมด แกถามว่าหนูมาทำไม ตามลุงมาทำไม จึงได้กราบเรียนแกว่าคุณลุงครับ ในเมื่อผมถามคุณลุงว่าคุณลุงไปไหนกัน คุณลุงไม่ยอมตอบผมก็มีความสงสัย ว่าเพราะอะไรคุณลุงจึงต้องปิดผม ในเมื่อคุณลุงปกปิดผมอย่างนี้ผมก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ ว่าการที่ลุงมาลุงไปลุงไปไหนกันมาไหนกัน มาทำไมกันผมก็ต้องรู้เพราะผมเป็นคนอยากรู้ ตอนนี้คุณลุงจะบอกผมได้ไหมว่า คนพวกนั้นนะเขาไปไหน เห็นเขาเดินลงเขากันเป็นแถว ด้านเชิงเขาด้านโน้นมีเจ้าหน้าที่คอยรอรับอยู่ เจ้าหน้าที่ตัวใหญ่กำยำมากถือสรรพวุธหน้ากลาหน้าตาบูดบึ้ง หน้าตาแกไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส ดูแล้วเป็นลักษณะของคนดุจริงๆ คุณลุงก็บอกว่า เขาเอามาสอบสวนหลาน ชี้ไปดูอาคารเห็นอาคารสามหลัง มีคนนำกลุ่มคนเข้าไป แล้วคนกลุ่มเก่าออกมาคนกลุ่มใหม่ก็เข้าไป คนที่ออกมาแล้วก็เดินไปทางด้านทิศตะวันออก เป็นทางที่เตียนรื่นร่มรื่นอยู่ชั่วขณะ ต่อไปสุดไปไกลมาก ท้องฟ้ามีแสงไฟจับ คุณลุงก็บอกว่าคนพวกนี้หลานเคยลงนรกมาแล้ว แล้วเมื่อสิ้นกฎของกรรมไปเกิดเป็นมนุษย์ ก็ไปสร้างความชั่วใหม่ เขาก็ต้องไปตามตัวมาลงโทษ จึงได้ถามคุณลุงว่าตามประวัติที่คนเขาตายเนี่ยที่เขาเป็นคนดีก็มี แกก็เลยบอกว่าจริยาภายนอกเขาอาจจะแสดงดีได้ วาจาที่เขากล่าวไปคนเรามักจะเห็นคิดจะว่าดี แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆบางคนเป็นคนหน้าเนื้อใจเสือ คนประเภทนี้มีความโหดร้ายอยู่ในใจเอารัดเอาเปรียบเพื่อน ทำบรรดาเพื่อนมนุษย์ที่เกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันให้มีความทุกข์ อย่างประเภทเจ้าหนี้ เอาดอกทบต้น อย่างนี้เป็นต้น ว่าทำสัญญากู้กันใช้ดอกตามกฎหมาย แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆดอกเกินกฎหมายตกลงกันเป็นกรณีพิเศษ แกว่าให้ฟังหลายเรื่องก็เรื่องของปาณาติบาตเรื่องของศีลห้าหรือไม่เคารพในพระรัตนตรัย ว่าคนประเภทนี้เป็นคนหน้าเนื้อใจเสือที่ว่าเห็นว่าดีนะความจริงนะเขาไม่ดีใจเขาเลว คนจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ใจ จึงได้ขออนุญาตว่าคุณลุงขอรับ ผมอยากจะไปพบ อยากจะไปดูข้างล่างว่าเวลาเขาสอบสวนเขาทำยังไง แล้วคนในที่นั้นมองดูแล้วเกินกว่า 20,000 คนโดยประมาณ อยากจะทราบว่าเขาสอบสวนกันยังไงการลงโทษเป็นยังไง แกก็บอกว่าไม่ได้หรอกหลาน ในเขตแดนอันโน้นคนที่ภาวนาว่าอรหังก็ดีภาวนาว่าพุทโธก็ดีแล้วก็มีความเคารพในพระรัตนตรัย เคารพในศีล มีความกตัญญูรู้คุณต่อบุคคลผู้มีคุณ และมีอปจายนกรรมมีอาการอ่อนน้อมเคารพในบุคคลผู้เจริญกว่า บุคคลที่เจริญกว่าในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไม่มีสามอย่างคือวัยวุฒโธเจริญโดยวัยแก่โดยอายุ ชาติวุฒโธเจริญโดยชาติอย่างกษัตริย์ เนื้อคุณวุฒโธเจริญโดยคุณคือความดี อย่างหลวงพ่อปานท่านเป็นวัยวุฒโธในแก่คนบางคนแต่บางคนแก่กว่าท่านที่เขาเคารพท่านก็อาศัยคุณวุฒโธเป็นสำคัญ คือมีคุณงามความดีมาก คุณลุงบอกว่าถ้าหลานลงไปด้านโน้นลุงก็จะถูกลงโทษ ก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าคุณลุงไม่ได้นำผมไปผมขออนุญาตไปชม แกก็บอกไม่ได้หรอกหลาน มันเป็นการผิดระเบียบระเบียบที่นี่เคร่งครัดกว่าเมืองมนุษย์มาก นั้นถ้าว่าหลานลงไปเมื่อไหร่ถูกลุงถูกลงโทษทันที จึงเลยถามว่าคนประเภทนี้เขาสอบสวนแล้วเขาไปไหน คุณลุงก็ชี้ให้ดูบอกว่าโน่นยังไง ดินแดนที่มีแสงไฟลุกโชนเขาเรียกกันว่าดินแดนของนรก ความจริงไม่ได้อยู่จุดนั้น ถ้าจะมองกันบนยอดเขาเวลานี้ก็เห็นว่าจะไกลออกไปประมาณสัก20 กิโลเศษถึง30 กิโล มันเป็นทะเลเพลิงใหญ่จริงๆหาที่สุดไม่ได้ มีกว้างและใหญ่บริเวณใหญ่มาก เป็นอันว่าคนทั้งโลกนี่ลงไปก็คงจะไม่เต็ม ท่านบอกว่าในที่นั้นเป็นที่ลงโทษของคนผู้สร้างความชั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่เคารพในศีลห้าประการ นั่นจริยาที่หลานปฏิบัติอยู่นี่เป็นจริยาที่ดีแล้ว นี่สองสามลุงก็นั่งมองมองหน้ามองหลังมองก็สงสัย ถามคุณลุงมองอะไรครับ แกก็เลยบอกว่าหลาน การแต่งกายแบบนี้มีรูปร่างแบบนี้เขาเรียกกันว่าพรหม นี่จะอาการของหลานนี่หลานเป็นพรหมลงไปในเขตนั้นไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าลงไปในเขตของนรก ไฟนรกเขาจะดับ หลานจงจำไว้ว่าคำสอนของท่านแม่มีประโยชน์มาก ตอนนี้ก็รู้สึกทึ่งใจ ว่าแกรู้ได้ยังไงถามว่าคุณลุงรู้ได้ยังไง คุณลุงก็นำบัญชีสีสวย หนังสือก็สวย ฉบับก็สวยมาเปิดหมับขึ้นให้ดู เปิดปั๊บถึงปุ๊บ ท่านก็บอกว่าหลานนี่ยังไงล่ะ ประวัติความประพฤติความดีของหลาน มีอยู่ในนี้ นี่เขาจะเอาคนไหนนะเขามีบัญชีไปเอากันเขามีประวัติครบถ้วน เรื่องนี้ก็ต้องคิดบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟัง ว่าความจริง คนที่มีความดีนี่หรือความชั่วก็ตาม จะนึกดีจะนึกชั่วไม่ได้พ้นวิสัยของผี ผีเขาจดไปหมด แล้วก็คุยกันต่อไปบอกคุณลุงครับผมอยากจะไปเที่ยวและอยากจะมาเที่ยวบ่อยๆทำไมจึงจะมาได้ ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเกินวิสัยที่ผมไม่เคยคิด ท่านแนะนำให้กลับก่อน ก็ถามว่าถ้าผมกลับไปแล้ว ผมเข้าไปในร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกนี่ผมรังเกียจ ผมจะไม่เข้าได้ไหม จะไม่ยอมกลับจะไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งทำให้มันมีความสุข เพราะร่างกายอันนั้นผมเกลียดจริงๆมันสกปรกสิ้นดี คุณลุงก็บอกว่าไม่ได้หรอกหลานวาระมันยังไม่ถึง เมื่อวาระถึงแล้วหลานก็จะออกไปได้โดยไม่ต้องกลับ แต่เวลานี้วาระมันยังไม่ถึงหลานจะต้องไปก่อน พอฟังคุณลุงพูดเท่านี้ก็สะท้อนใจ เพราะว่ามีความรังเกียจในร่างกายในขณะที่อยู่ในร่างกายต้องกินต้องนอนต้องเดินต้องทำงานต้องเหนื่อยทุกอย่าง จะไปไหนก็ไปไม่สะดวก เวลานี้ร่างกายมันคล่องร่างกายมันสวยกว่ามีกำลังวังชาดีมีความเบา นึกจะไปทางไหนเดินมาระยะตั้งนานแสนนานก็ไม่รู้จักเหนื่อย แต่ว่าลุงก็ยืนยันว่ายังไม่ถึงวาระนี่หลอนอยู่ไม่ได้ ก็เลยถามว่าถ้าผมต้องกลับเข้าไปสู่ร่างเดิม ถ้าผมมีความประสงค์อยากจะมาดูในที่นี้จะมาได้ไหม คุณลุงก็บอกว่าต่อแต่นี้ไปกำลังใจของหนูมีความเข้มข้นมาก หลังจากนี้ไปจะมาเที่ยวได้แบบสบายๆและการมาก็ไม่ต้องแบกกายนี้มา เป็นแต่เพียงว่าภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆตามที่แม่สั่ง ตั้งใจไว้ก่อนว่าจะมาที่นี่เมื่อจิตเข้าถึงจุดมีกำลังสมบูรณ์ก็จะมาได้ทันที พอคุณลุงผู้ใหญ่ท่านพูดอย่างนั้นก็ดีใจ เลยกราบเรียนท่านว่าคุณลุงครับถ้าผมมา คุณลุงขณะกรุณามาพบผมที่นี่ได้ไหม คือว่าผมมีความสงสัยอะไรจะได้ถามคุณลุง คุณลุงบอกว่าพร้อมหลาน ลุงพร้อมแล้วที่จะต้อนรับที่นี่ลุงหลานนึกถึงลุงเมื่อไรลุงรู้ทันที แล้วก็หลานมาที่ตรงนี้ลุงก็จะมาพูดด้วยจะมาคุยด้วยจะมาชี้แจงทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าใจ ว่าใครทำกรรมอะไรมีความทุกขเวทนาใดๆ ไอ้ดินแดนนรกที่มันอยู่ไกลแสนไกลที่มองเห็นอยู่โน่น ลุงสามารถจะบังคับให้มันมาใกล้ๆให้หลานดูได้แบบสบายๆ นี่เป็นคำสัญญาที่ท่านลุงผู้ทรงคุณความดีให้คำแนะนำ ก็ผมเองก็ยังรู้สึกความดีของท่าน แต่ถ้าว่าคุณลุงบอกว่าหลานเวลานี้มันหมดเวลาเสียแล้วนะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าหลาน ออกมาจากร่างตั้งแต่เช้า เวลานี้มันก็ประมาณ 2:00 แล้ว หลานจงกลับ ก็เลยบอกท่านว่าผม ไม่สามารถจะกลับได้เพราะจำทางไม่ได้ ท่านจึงบังคับให้ตาคนเดินหลังว่าเองไม่ระวังหลังปล่อยให้เด็กเดินตามมา จงเอาเด็กไปส่งที่คนหลังแกก็คว้าได้สองขาเหวี่ยงขึ้นบ่า พาวิ่งขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา พอมาถึงประตูบ้านแกก็พุ่งพรวดเข้าไป เสียงแกบอกว่าแกบ่น บอกไอ้หายเจ้าทำกูลำบากด้วยเท่านี้แล้วแกก็หายไป เอาละท่านผู้ฟังทั้งหลายและท่านพระโยคาวจร เรื่องราวในเมื่อผมตาย สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลาหมดเสียแล้วขอทุกท่านผู้รับฟัง จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล มีความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี